8 นาทีแล้วกดให้ข่อยแหน่เด้อ
เขาบอกว่าคุณมีเมียเขาบอกว่าคุณมีเมียใช่ไหมไอ้ละพ่อหนุ่มปากหวานมีเมียละมาแล้วตั้งนานมีเมียละมาแล้วตั้งนานเผาจนหัวล้านแม่ไม่ยอม
ว้าว
ฉันรู้ละแม่นี่
คือว่ายังสั้น คือว่ายังสั้น
เอาก่อนรับผ้าไปแล้วไม่ได้เล่าให้ไผเด้อ
แม่ อ๋อ <laughs> เออ
เอาไหมก็ได้สนอ
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเนาะ มันถือพอสร้างพงมา
บ่ถึกบ่ถึก โอ้ย
โอ้ยข่อยตกใจเบิด แม่นเล่าคักเอาไหมเอาไหมสัน น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำเกิดมามีกำละไม่มีใครสนชีวิตน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนละคงไม่มีคนละเข้ามาแล้วมองเอามอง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 โอ้มองละมอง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 ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สน เสียทีที่เกิดเป็นคนเสียทีที่เกิดเป็นคนละสุดแสนจะทำละเกิดมาไรค่าโอวาสนาไม่มีใครมองหมายปองเถิดคุณหมายปองหมายปองเถิดคุณหมายปองใครอยากจับจองเร็วไว้เถิดนะ ไม่สนราคาอย่าเกี่ยงเถิดนะค่าดองหากว่าคุณจับจองน้องจะรับรองว่าเป็นกันเองต้องสนุก หนุนเพลงจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาวาสนาสาวนางมันน้อยบ่บังรอคอยสู่เพิ่นแฟนเพิ่นสู่เพิ่นละสู่เพิ่นแฟนเพิ่นสิลำเอาเงินไว้จัก9 ล้าน9 ล้านผู้9 ล้าน9 ล้านสิมีบ้านแม่นสีหลังบ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่ใจต่ออีหยังดอกพี่บ่บังรอคอยให้ใจขังใจขังใจขัง ให้ใจขัง ขอลาลงไปก่อนนะขอลาลงไปก่อนนะพี่ป้านะปู่ย่าตายายจากไปแล้วเนาะเพียงแต่กายจากไปแล้วเนาะเพียงแต่กายขอฝากหัวใจเอาไว้ที่ท่านวันไหนมีงานค่อยเจออีกคนขอลาแล้วไฟแสงสีขอลาแล้วไฟแสงสีและนักดนตรีผู้อยู่เบื้องหลัง ที่คอยละช่วยหนุนให้ดังที่คอยละช่วยหนุนให้ดังช่วยเป็นพลังช่วยเสริมช่วยส่งจะขอลำลงกราบลงงามงาม
สอยสอยเอา
คำสาของพี่นั้นหวานคำสาของพี่นั้นหวานเจ็บทรมานชอกช้ำเจ็บแล้วต้องจำจนตลอดถึงวันตายรักไม่มีความหมายจะรักทำไม กันเล่าใจผู้ชายมันเมาร้อยเล่ชมานยาโอ้ใจนะพี่ยาโอ้ใจนะพี่ยาจะหาความจริงไม่แน่นอนทุกคืนน้องเฝ้าอาวรณ์ชอบหลอกชอบหลอนอยู่เรื่อยโอ้ทนไม่ไหวหนูขอลาที ตั้งใจละผู้ชายนี่คือทางรถนี่ไฟเลี้ยวข้างขวาละมาเลี้ยวข้างซ้ายใจอายก็ดังกันละซ้อนละนานนในนี่นา ละนานนในนี่นา หางตาเจ้าสักที่ลีหางตาผู้ติงบัมติงบัมเอาผัวฟังลำบอดีหน้ามันขายมูลหน้าไปกินจอยกินจอยกินจอยไปกินจอยหาหมองลงบ่ได้ก็ลงหมองผู้ฟังคือเก่าหั่นล่ะเนาะบ่ต้องพ้องบ่ท่านว่ากันเด้อ
อ่า
ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยพี่น้องฟังซอย ทางไปสวรรค์นั่นมันหก
อ่า
ทางไปนรกนั่นมันเป็น
ทางไปนรกมันเป็น
ทางไปเมืองพญาแถนบ่ท่านมีไผไปฮอด
เออ
แต่ว่าทางไปรีสอร์ทนี้ไปทั้งผัวทั้งเมีย มือหนึ่ง
อ่า
มือหนึ่งผัวก็ไปกับจิกเมียก็ไปกับสู้
อ่า
ผัวเพิ่นเปิดพักตัวออกมาพ่อหน้าเมียจะเอาสัตว์ว้าย เบิดพ่วงสิเว้าผัวเราเลยห้องไปว่าเท่าเท่ามือนี่เขาจะเอากันเด้อเท่า
อ่า
จังซี่เกินสอย อ่ะหาหมองอวยหมองล่งหมองเมียนหมองปงหมองว่างพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบัดนี้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะต้นอ้อเองกับแม่ผู้ใหญ่ได้นำเครื่อง บูชานะคะเป็นผลไม้เก่ายางนะคะมา
191
กราบไหว้องค์ปู่แล้วก็ต้นอ้อเองกับ
หมดจบแล้วละกัน
ร้องเพลงเก่าเพลงเพื่อเป็นการแก้บนให้ FC ให้พี่นงนุชเย็นซวงนะคะให้พี่นงนุชเพิ่นขอพรองค์ปู่ไว้ขอพรแล้วเพิ่นก็สำเร็จตอนนี้เพิ่นบนหยังบ่บนเนี่ยเพิ่นบนมาให้ต้นอ้อนี่ร้องเพลงเก่าเพลง
อืม
ต้นอ้อก็ต้องช่วยเหลือพี่นงนุชเพราะว่าถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
มีแถมบ้างไหมมีแถมบ้างไหม
ครบแล้วบ่ครบกับเพลงแล้วบ่
ครบแล้ว
เอา
ธรรมดาเก้านี่ต้องแถมหนึ่งนะ
แถมมีแถมมีแถมมีแถม
ค่ะ คุณบุญญาภาก็ไหว้เหมือนกันเนาะอ่ะเอาเป็นอันว่าอวยพรให้ทุกท่านวันนี้นะคะลูกหลานสายยานองค์ปู่วันเกิดพี่อุดมพี่เลิฟเลิฟอ่ะทุกท่านนะคะทุกท่านวันนี้ที่มีจิตศรัทธาในองค์ปู่เนาะต้นอ้อกะขออวยพรอวยโชคอวยชัยให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้อเหล่าข้าวเหนียวให้สูงเพียงปลายเผาเหล่าข้าวเจ้าให้สูงเพียงปลายตาลเจ้ามีลูกมีหลานให้เบาง่ายสอนง่ายขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเลยค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุสาธ
อันนี้ก็ได้งวดนี่ละเด้
ุ บ๊ายบาย
อ
ไม่แถมสักเพลงเหรอ
โอเคครับก็
รวยรวยรวย
ฮะ
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แถม
โอ้ย
โอเคครับ
พี่อนุวัฒน์บอกว่าไม่แถมสักเพลงเหลือว่าสันพี่อนุวัฒน์เนี่ยมึงหนูสักวันเด้อ
เก้าเพลงแล้วไม่ได้แถม
แต่ว่าขันมีติปปอนมากกับพ่อแน่เด้อ
มีไหม
โอ้ยเห็นว่ากระได ลงซะเนาะพี่น้องเนาะ
ก็โอ้ย คนเบิ่งทั้ง 400
พระจันทร์ทำไมมันขึ้นกลางวันน่ะ ดูดิ
น้องแอนระวังฝนตกนะ วันนี้รำ
พระจันทร์อะไรขึ้นกลางวัน
นั่นไง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เห็นเพิ่นซื่อๆ จ้า
กลางวัน
ว้าย เหงื่อแตก เหงื่อแตก
สวัสดี